มอบให้เมื่อเช้าเองค่ะ จะหมดแล้วนะคะ
อ๋อ
เย็นนี้ก็คงไม่เหลือค่ะ ท่านใดจะมาหล่อพระเชิญนะคะ ปีสามแปดค่ะ พระเก่านะคะ
อ๋อ
เชิญค่ะ เอาแบบไหนเลือกได้นะคะ
สนามองค์พระดังแล้วว่างั้น เอาไปลงอะไรว่าลงรายการอะไรมันไม่รู้
ครับ อ่าตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่แผงพระที่ องค์พระปฐมเจดีย์นะผม
อ๋อมาเออมาจะก่อนดูแบบนี้
ครับเป็นพระแผงนี้สวยๆนะครับ สัมผัสแรกก็คือองค์นี้ครับ เนื้อพระเก่าดีนะผม อาจารย์เป็นไงส่องดู
ไม่ส่องไม่ส่องผม
ไม่ส่องเลย
ไม่ส่องไม่ส่อง
ผม ชอบพระเนื้อผงพระสมเด็จนะครับ เก่า
เนี่ยองค์เนี่ย
ครับ ปกติเราจะสวดคาถาชินบัญชรอธิษฐานอยากได้สมเด็จองค์แท้ๆสักองค์ คุณแผนหลวงพ่อโหน่ง
กี่จานบ้างห้องใต้ฐาน
คุณแผน มันค่าย เดี๋ยวเราลองส่องดูอีกทีหนึ่ง ครับ นี่คุณคุณแผนเคลือบ
หลวงพ่ออั้น ผมเล่นมาอ๋อแล้วหลวงพ่ออั้น
อ๋อเราอั้น วัดพญาติ
ผมกลางนี่เป็นกุเป็นกุแต่ไม่ชี้ว่ากุไหน
อืม
แต่เนี่ยไม่เป็นเป็นจะเป็นสมเด็จโตจะเป็น จะเป็นอะไรวะ ทับข้าว ลองพลิกหลังดูดิ
หลวงพ่ออะไรครับเนี่ย
โอ้จำไม่ได้แล้วหลวงพ่ออะไรต้องอ่านอ่านเห็นนะ
ชีวิตหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อ
วัดพิกุลเลย
วัดพิกุลเนี่ย
เขียนว่าพิกุลอ่ะมีพิกุล
เออไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อนั่นดิ
อ๋อ
เออสิงห์บุรีอ่ะ
หลวงพ่อแพรเหรอ
เออหลวงพ่อแพรมั้งใช่ป่ะ อันใต้อะนี่ดอกจันนะ
ครับ
หลวงปู่เผือก
เผือกไหม
แต่เป็นรุ่นใหม่นะเป็นรุ่นใหม่นะอืม
เราเรียกเก่านะเรียกโบราณนะ
ฮะ พิมพ์หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ
พระโดนจับเยอะก็เป็นครับ
ครับ ช่วงนี้สถานการณ์ที่ว่าโควิดตลาดพระเยอะยังเยอะเหมือนเดิมใช่ไหม
ยังเหมือนเดิมสนาม
เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เพราะว่าเขาเปิดให้มาตั้งแต่ที่เดือนต้นต้นเดือนแล้ว
อืม
เนี่ยดูเต็มหมด
อ๋อ นี่ครับนี่คือเป็นสนามพระ น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศหรือเปล่าครับ โต๊ะพระเครื่องนี้น่าจะจัดเตรียมไว้ตรง น่าจะจัดเตรียมไว้วันจันทร์ใช่ไหมครับ
อืม
อืมน่าจะวันจันทร์
สนามพระใหญ่ที่สุดในนครปฐมวันจันทร์
ครับผม
องค์พระปฐมเจดีย์ เนี่ยสนามพระองค์พระปฐมเจดีย์อ่ะ
นะครับ น่าจะใหญ่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ พระสวยๆนะครับใน ในกล่องสวยๆนะฮะต้องใช้เวลานานฮะ ส่องดู ครับเดี๋ยว ไปดูแผงพระนะครับแล้วก็ไปหาซื้อสร้อยนะครับ สร้อยพระ โอ้ตรงนี้ตลาด มีเยอะเลยนะครับผม นี่คือแผงพระส่วนมากพันพระเนื้อผงนะครับผม พระเนื้อผงนะครับ พระเยอะนะครับ เป็นตระกูลสมเด็จนะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูพระสมเด็จนะครับเพื่อจะฟุกเจอสมเด็จวัดระฆังนะครับผม
ไอ้ของเนี้ย
ครับ
พูดตรงๆนะ
อธิษฐานมาครับ
ผมก็เล่นไม่ขาดอ่ะ
ครับ
วันละครั้ง
สมเด็จเยอะนะครับ
แต่ถ้าบางคนซื้อไปเขาไม่ตีเป็นจริงก็มี
เดี๋ยวหาองค์สวยๆนะ ภาษาจีน
เพราะความรู้
คือสมเด็จวัดระฆังนี่มีมีมีเยอะพิมพ์มากเลยนะครับคือบางทีพิมพ์ที่เรา ไม่รู้ก็มีเยอะ
ครับเพราะว่า
อืมครับ
พูดตรงๆเลยนะ
ครับ
บางทีไอ้ที่เขาติดเขาสวยๆแหละบางทีผมก็ยังไม่ชอบ
ครับ
เห็นไหมนะ มันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนว่าการเรียนมาเนี่ย ความรู้มันไม่เหมือนกัน
ครับผม
จะให้มันเป๊ะๆอย่างเดียวกันไม่ได้ <laughs> แต่ ในห้องเรียน อาจารย์สอนคนเดียวสอบนักเรียนสี่สิบคนสอบมันเปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากัน
อ่า
<laughs> หรือไม่ได้เนี่ยความรับรู้มาไม่เหมือนกัน คือส่วนมากผมจะขายในความชอบอะ
ครับ
ชอบซื้อไปชอบซื้อไปแล้วเบื่อเอาไปขาย
อืม
ก็ไม่ขาด ใช่ไหม
ครับ
เล่นเล่นไปสนุกมั่งเฮฮามั่งสบายไปอย่าไปเล่นแบบเครียดๆถ้าใช่อ่ะไม่มีใครรู้จริง
หาองค์ที่แบบเก่าๆนะผมเพื่อฟุกนะครับ
แต่ถ้าไปอยู่กับคนที่มีกิตติมศักดิ์เขาก็บอกว่าใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันที่เกิดชื่อเสียง บางทีผมเนี่ยบอกว่าแท้ยังไม่เชื่อผมเลยอาจจะไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ครับผม นี่เนี่ยยี่ห้าพุทธวัตร
ใช่ โขทัย โขทัยมั้ง
ยี่ห้าตลาดเนี่ยเรามีหลายองค์หาคนขายหมดเลยนะ หัวท้ายเหรอ ให้วัดด้วยองค์แต่เป็นเกียรติมาแล้ว
ดูองค์ที่สวยๆนะครับเผื่อ
เดินอ่า ไม่ผ่านหลวงพ่อไหม
อันนี้เนื้อแก่งดีนะครับนี่ เน้นดูสมเด็จวัดระฆังนะครับ เพื่อ เป็นดังบุญวาสนา ได้ครอบครององค์จริงเดี๋ยวเรียกดูนะ นี่มีขอบ พิมพ์ไกเซอร์ ครับหลังจากที่ผม เรียกดูหาพระสมเด็จนะครับ ก็ยังไม่มีองค์ถูกใจนะครับผม ก็จะขึ้นไป กราบ พระบรม สารีริกธาตุนะครับ กราบ องค์พระปฐมเจดีย์อยู่ข้างบนนะครับผม นันวิทย์ได้อะไรครับ ได้อะไร
ไม่กรอบพระครับ
ไม่กรอบพระ
จะไม่ใส่ลูกปูพิมพ์ครับผม
อ๋อ ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูวัตถุมงคลครับไปอัปเดต วัตถุมงคล ขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับผม เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่บริเวณด้านข้างของพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับผมพอดีแวะเข้าห้องน้ำนะครับ ก็ตอนนี้มีประชาชนครับผมอ่าที่มีศรัทธาต่อ หลวงพ่อโรจนฤทธิ์แล้วมากราบขอพรครับผมวัตถุมงคล มากราบขอพรแล้วก็เพื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคล วัตถุมงคลของทางวัดนะครับผม
พร้อมกันถึงสองพระองค์สักครั้งหนึ่งนะคะ
รุ่นสามห้าปีสองพันหกสิบสามนะครับ
ถวายเป็นพุทธบูชากันค่ะ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะคะมาเป็นครอบครัวบุญ
เชิญค่ะถ้าเราจะหล่อพระเชิญนะคะมีกองบุญละสองร้อยค่ะ
กับทางวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรวิหารนะคะ
ขอให้มีก็เกียรติได้รับครอบครัวนะค
ซึ่งจะทำการหล่อหล
ครับ
ะ
วงพ่อพระร่วง
อันนี้คือ ถ้าใครจะหล่อพระนะครับก็มีวัตถุมงคลของทางวัดมอบให้ครับเป็นเหรียญ
อันนี้ปีปีสามแปดนะคะ
อ๋อปีโทษนะครับ
ปีสามแปดค่ะมีร้อยองค์นะคะหลวงพ่อให้มอบให้เมื่อเช้าเองค่ะจะหมดแล้วนะคะเย็นนี้ก็คงไม่เหลือค่ะท่านใดจะมาหล่อพระเชิญนะคะปีสามแปดค่ะพระเก่านะคะ
อ๋อ อ๋อ
เชิญค่ะ
ที่วัดเจดีย์
เอาแบบไหนเลือกได้นะคะ
เป็นร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้สองร้อยค่ะเป็นเนื้อระฆังใบสาเกนะคะอันนี้หลวงพ่อมอบให้เมื่อเช้าร้อยหนึ่ง
อ๋อ ระฆัง
เหลือ เมื่อเช้าเนี่ยออกออกออกเยอะมาก
ครับ
ออกเยอะมาก
อืมครับถ้าร่วมทำบุญสองร้อยก็ได้
สองร้อยค่ะ
นะครับองค์ เป็นดอกใบสเกลรุ่นหนึ่งเลย
ค่ะรุ่นหนึ่งค่ะ
รุ่นหนึ่ง ยังไงวิทย์
เนี่ยมีกาญจนาภิเษกข้างหลังนะคะรัชกาลที่เก้าค่ะ
อ๋อ ให้เขาดูเลย
สวยงามมากเดี๋ยวพนักงานก็ ถ้าถ้าเย็นนี้ถ้าเหลือ ก็จะบูชาเหมือนกัน
มีเนื้อเงินนะคะกาญจนามีเนื้อเงินนะคะจากพันห้าร้อยบาทเหลือเก้าเก้าเก้านะคะ
ปีสามแปด
อันนี้เนื้อเงินค่ะ
เขาก็มอบให้หนึ่งร้อยองค์เหมือนกันค่ะ
อันนี้เนื้อเงินค่ะ
อ๋อ อันนี้เนื้อเงินนะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าเก้าเก้า
ที่ ศักดิ์สิทธิ์พร้อมกันถึงสองพระองค์นะคะก็คือหลวงพ่อพระร่วงโรจ
แกะให้ดูค่ะ
นะครับใครที่อยากต้องการเหรียญนะก็มาทำบุญตรงที่ ตรง ข้างๆครับ ข้างๆวิหาร
เป็นพระสำนักงานจัดประโยชน์ค่ะ
อ๋อสำนักงาน
อยู่ซ้ายมือของพระร่วง
นี่เป็นเนื้อเงินนะครับเก้าเก้าเก้านะครับผม
ค่ะ เป็นพระเก่า
มีสแตมป์ด้วยนะครับมีสแตมป์ด้วย
ค่ะ ค่ะสแตมป์ปลุกเสกแล้วค่ะบูชาบนหิ้งพระค่ะ
อ๋อ ครับ นี่เหมือนกัน ขอบคุณครับ อืม
นั้นเป็นเนื้อนวะปีสี่สองค่ะ
ที่สี่สอง สวยสวยมาก
เชิญค่ะปีสามแปดนะคะ เป็นพระเก่าเป็นสมบัติเก่าของหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อครบรอบแปดสิบปีเอาพระเก่ามาให้ลูกหลานบูชานะคะเก็บไว้นะคะ
นี่ สมเด็จ
ปีสามแปดค่ะ
สมเด็จปีไหนนะฮะ
หลวงพ่อให้มาเมื่อเช้าร้อยองค์นะคะจะหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ทำมาเก้าสิบ
นะครับ อืม
ท่านใดจะบูชาเชิญนะคะ
สมเด็จยังมีผงเก่าเยอะเลย
ปีสี่เก้าค่ะ
รุ่นเก้าศูนย์ปีสี่เก้า
เมื่อท่านได้รับพรจาก
อืม
ขอกราบเรียนเชิญทุกครอบครัวแวะมาที่
สนใจไหมพี่ สนใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถูกหวยก่อน
เดี๋ยวดูไว้ฮอนเนี่ยมาใหม่ <laughs> โอเค <laughs> ครับ เอาตอนนี้ ประชาชนนะเยอะมากเลยครับผม เข้าวัดนะครับเข้าวัดเพื่อ เป็นสิริมงคลนะครับผม มากราบพระเพื่อเป็นสิริมงคล กับตัวเองและครอบครัวนะครับ
แต่พอไปจับค้าขาย
อ๋ออันนี้ก็
อะไรคะบัตรดวงค่ะร้อยหนึ่งค่ะ
เป็น พระร่วงดวงดีร้อยห้าปีเนื้อเงินเลี่ยมสองพันบาท
จ้า
รักลูกรักลูกคนนะ
อ๋ออันนี้ก็สวยครับ
ก็ถามว่าลูกเอ้ย เวลาเนี้ย
อืม
ลูกลงไปค้าขายดีไหม เขาบอกดีไหมพ่อดี
เนื้อธรรมดาเลี่ยมพันหนึ่ง
แล้วลูกสาวค้าขายดีไหมลูกสาวก็บอกดีพ่อ นี่แหละเพราะมีเหรียญดวงดีไปขึ้นคอไว้
อืม
อย่าทำไปเล่นนะเหรียญดวงดี
สร้างปีไหนครับ
ล่าสุดค่ะร้อยหกปี
ร้อยหกปี
ไม่ใช่ว่าแค่อยากพูด
เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้ว
อ๋อ
มีหลักฐานอะไรยืนยันว่า นี่ชื่อว่าเหรียญดวงดี
ท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมกับอาจารย์วิทย์นะครับผมก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ